อ่ะครับต่อไปกล่าวนะโมพร้อมกันนะครับ นะโม ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมัง สุปพยัญชนะสัมปันนัง โภชนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ข้าพเจ้า ขอบูชา ซึ่งโภชนาหาร สมบูรณ์ไปด้วยข้าวหวาน พร้อมน้ำอันประเสริฐนี้ แด่พระพุทธเจ้า อิมานิ มายังพันเต ภัตตานิ ทูปทีปา ภูปาวรานิ รัตนตยัสสะ อิมานิ ภัตตานิ ทีปา ภูปาวรานิ รัตนตยัสสะ สาธุกัง อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร ธูปเทียน และดอกไม้อันประเสริฐนี้ แด่พระรัตนตรัย การบูชาพระรัตนตรัย จงเป็นไปเพื่อความสุข ความเจริญ แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย และปิยชนทั้งหลาย มีบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายาย และญาติมิตรสหาย ที่มีชีวิตอยู่ก็ดี ล่วงลับไปแล้วก็ดี พร้อมสรรพสัตว์ทั้งหลาย และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เมื่อท่านทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อได้รับกุศลแล้ว ขอจงมีความสุข โดยทั่วกันเถิ
สาธุ
ด ขอพวกเราช่วยกันอนุโมทนาสาธุให้พร้อมกันทุกคนทุกคนเถิดเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ